สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Dear Wick Channel เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปปั้นเจ้า Supra เนาะให้มันเป็นทรง USDM นะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ USDM นะฮะ ก็จะออกมาทรงอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาทรงนี้กันนะครับ แต่ข้อเสียของเกมนี้มันน่าจะยังไม่มีชุดสปอยเลอร์ตัวนี้เนาะตัวหางหลังนะครับ wing หลังตัวนี้ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวเราไปเอาเท่าที่มีในเกมก่อนครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเลือกเป็นรถสีขาวนะครับของ Supra เนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ซื้อรถเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Auto Show นะครับมาที่บ้านเนาะแล้วก็เลื่อนไปหานะครับคำว่า Toyota นะครับ ตัวนี้อยู่ได้ในร้านค้าธรรมดาเลยนะครับ Toyota โอเค Toyota เนาะก็เลือกนะครับเป็นมันจะมี สอง ตัวนะ ก็ผมจะเลือกใช้เป็นตัวธรรมดาแล้วกันนะครับ ตัวข้างบนมันเป็นตัว DLC ที่เขาจูนมาแล้วเนาะเราจะใช้เป็นตัวนี้ธรรมดานะครับ ก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบ ม้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะจบกี่ม้านะครับสำหรับเครื่อง สอง เจ ที่อยู่บน Supra นะครับผมก็กดนะครับ แล้วก็กดซื้อเนาะกดซื้อนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมา build นะครับ ตัวนี้เนาะเป็น USDM นะครับ ก็ให้เราไปที่อัปเกรดนะครับอ่ะแล้วก็ไปเลือกที่ Custom Upgrade นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดู part ชุดแต่งกันก่อนนะครับ ก็ใส่ข้างหน้าเนาะเป็นลิ้นหน้านะครับ จะลิ้นหน้าจะเป็นคาร์บอนนะครับ ให้เราเลื่อนหาดูอ่ะโอเค เจอคาร์บอนนะครับ เป็นตัวนี้เนาะนี่นะฮะตัวนี้ตัวนี้นะครับคาร์บอนน่าอยากได้ผมอยากได้คาร์บอนเคลือบเงามากเลยอ่ะงั้นใช้นี้ไปก่อนละกันนะครับโอเคใช้ไปก่อนนะฮะก็สปอยเลอร์หลัง wing หลังนะครับ wing หลังในเกมนี้นะ เหมือนมันจะไม่มีตัวที่ผมคาดการไว้เนาะก็จะใช้เป็น wing เดิมนะครับ ใช้ wing เดิมนะ แล้วก็ตัวนี้ฮะเราจะเปลี่ยนท่อโอเคเราจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะฮะเลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้ไปดูที่ฝากระโปรงฮะฝากระโปรงก็คือที่จริงเราใช้เดิมๆได้เลยนะครับ ฝากระโปรงเนาะตัวด้านข้างก็เหมือนกันนะฮะใช้อันเดิมได้เลยครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไร ใช้อันเดิมได้เลยโอเค อันใหม่ไม่สวยนะ จากนั้นนะครับให้เราไปดูที่ล้อนะครับล้อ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 เราจะใช้เป็นล้อลายที่มีสองชั้นนะครับ เป็นล้อสองชั้นเนาะจะเป็นล้อสองชั้นนะครับ ก็จะออกทรง ยู เอส เอ ซะหน่อยนะฮะโอเคลองลองเลื่อนดูนะครับงั้นเดี๋ยวเราเอาใกล้เคียงแล้วกันนะครับ เอาใกล้เคียงเราก็จะได้ประมาณแม็กนี้นะฮะโอเค จากนั้นนะครับเราได้ล้อเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาเพิ่มขนาดยางนะครับ ก็จะล้อสักสามหนึ่งห้าแล้วกันอ่ะล้อหน้าด้วยนะครับล้อหน้าสองห้าห้า สองหกห้าอ่ะโอเค เอาเท่านี้นะครับล้อหน้าเนาะก็ขยายล้อนะครับ ขยายล้อเลยให้มันใหญ่ไปเลย แล้วก็ USDM จะล้อล้นๆสักหน่อยนึง ทรงนี้ต้องมาละ ทรงล้อล้นๆต้องมาละ อ่า ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวล้อไม่ถูกใจเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองหาไปดูอันที่ถูกใจเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะครับ เครื่อง เครื่องมันจะเป็นเครื่องเก่านะ อ่ะ สอง เจ เนาะ อันนี้เป็น สอง เจ มากับเครื่องเลยนะครับ เราจะไม่ใช้อะไรนะครับ ก็เดิมมัน สามร้อยยี่สิบ ม้า เดี๋ยวลองไปลองใส่ดูนะฮะ ตัวนี้มันเลือกได้ว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยวหรือว่า twin turbo ก็ ก็ตัวรถมันให้มาอยู่แล้วมันเป็น twin turbo เนาะ อ่ะ ได้เทอร์โบเดี่ยวก็จะแรงเข้าไปอีกนะฮะ บวกเข้าไป สี่ร้อย โอเค เอา เอาเทอร์โบเดี่ยวฮะ จัดเข้าไป โอเค อ๋อ ลืมเปลี่ยนยาง ผมลืมเปลี่ยนยาง ลายสวยๆนะครับ สำหรับรถ ยู เอส เอ ผมว่าลายนี้ ลายนี้ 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 Sport Tri Compound นะครับ เราเลือกตามลายนะ เราไม่ได้เลือก เราไม่ได้เลือกตามอะไรนะ เราเลือกตามลายนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมเอาขอเอาซุ้มเข้าหน่อยนึง ให้สักแค่นี้พอ กำลังสวย โอเคเนาะ ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรก เราจะใส่เป็นเห็น เห็นลายปั๊มนะครับ เป็นจุดนะฮะ โอเค อ่ะ ใส่เลสไปเลย อันนี้ก็แต่งไปนะครับ ไล่เบา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอยัดพวกเกียร์พวกอะไรก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามายัดที่เครื่องนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ม้านะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจบกี่ม้านะครับ ก็จะจบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ม้านะครับ หนึ่งพันหกร้อย เลย อีก อีกแต้มเดียวก็คือ หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ เออ อีกแต้มเดียว หนึ่งพันหกร้อย ม้านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเปลี่ยนสีล้อก่อน สีล้อยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีล้อนะฮะ ก็เข้ามาที่ paint car นะครับ เราได้รถสีขาวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสีล้อกัน โอเค สีล้อเนาะ มันจะเปลี่ยนได้นะครับ ก็ลองเลื่อนมาหาดูตรงนี้นะฮะโอเคเนาะ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับสีทองล้อก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากด enter แล้วก็ใช้ไปเลยนะครับ โอเคเนาะ ปั๊มเบรกสีแดงอ่ะ โอเคแล้วนะฮะ วิ่งหลังวิ่งหน้า โอเค เรียบร้อยเนาะ เซฟนะครับ เดี๋ยวเราไป test รถกันนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ สำหรับ Supra หนึ่งพันห้าร้อย ม้านะครับ ก็เกือบ หนึ่งพันหกร้อย แหละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันหกร้อย ได้ไหม ผมขอนับเป็น หนึ่งพันหกร้อย ได้ไหม โอเคเนาะ นับเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เสียงเทอร์โบก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูรอบรถกันก่อนนะฮะดูรอบรถก่อน โอเค USDM ของเราทรงสวยนะทรงสวยทรงสวย อ่าเดี๋ยวเราไป test ตัว Top Speed นะครับเดี๋ยวเราไป test Top Speed เนาะ USDM ก็คือทรงอเมริกันนะครับทรงอเมริกันเดี๋ยวเราไป test กันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ทางด่วนกันดีกว่านะครับจะได้รู้ top speed ของมันแล้วก็รถคันนี้มันวิ่งยังไงนะครับในระดับทางตรงนะ ล้อล้อสะบัด ค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะฮะ รถมันสะบัดนะมันคุมยากเลยนะครับพันพันหกร้อยม้าเออ ไม่กล้าเหยียบเต็มอ่ะรถมันสะบัดมันแรงเกินนะครับแรงเกิน สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยสี่สิบผมว่ามีถึงสี่ร้อยหกสิบ มันยังไปได้อีกนะรอบอ่ะ มันไปได้อีกนะครับมันน่าจะได้สักสี่ร้อยหกสิบโอเคเนาะ โหโคตรแรงแรงคุมไม่อยู่จริงๆเอาออกสามอ่ะเอาดูดูเดี๋ยวออกสามให้ดู เห็นปะเนี่ย กดเต็มไม่ได้นะครับออกสามกดเต็มไม่ได้คือมันแรงขนาดไหน โอ้ เอาเป็นว่านะฮะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรถ USDM เนาะที่เป็น Supra นะครับก็รถมันจะแรงจะคุมยากสักหน่อยนึงก็แนะนำว่าถ้าอยากขับง่ายๆเลยก็ไปลองทำขับสี่ดูนะครับผม อันนี้มันขับสองอ่ะขับหลังมันเลยขับยากนะฮะ ก็คลิปทำ USDM นะครับสำหรับ Supra จัดทรงให้ USDM แล้วก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ